เพื่อนผมเองอะก็คือแบบเด็กข้างไข่ <laughs> เด็ก
แกล้งเพื่อน โอ้สาว ทุกโรงเรียนในพิจิตรอะครับที่รู้จักผมหรือว่าจังหวัดไหนก็ได้ อย่างที่ผมรู้จักก็จะเป็นโรงเรียนผม
Okay.
เป็นม.ต้นโรงเรียนปากทางม.ปลายปากทางสะหลวงเทคนิคทุกคนผมจะบอกว่า ตอนเย็นน่ะ ตอนเย็นวันพรุ่งนี้วันที่30มีนาคมเนี่ยที่ผมจะลงคลิปไปเนี่ยก็คือวันพรุ่งนี้ก็มาปัจฉิมถ่ายรูปได้ตอนเย็นนะเดี๋ยวผมจะรออยู่ที่ประตู 3โรงเรียนพอ มาถ่ายรูปกัน
อ๋อ ขนมช็อกโกแลต ขับรถไปแล้วเหรอ ขับรถไปแล้วเหรอ
อ๋อก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับพี่ก็จะไปสอบโอเน็ตกันนะครับ วันที่2วันสุดท้ายนะครับ ก็คือวันนี้ก็จะเอาZ800ไปกันนะครับผม ตอนนี้เป็นเวลา 7:37 แต่สอบประมาณ 8:30 นะครับน้องๆก็คือคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับนี่วันนี้ก็ เดี๋ยวเราจะเอากระเป๋าคู่ใจที่เราชอบเอาไปสอบกัน <laughs> แล้วก็ไปเรียน นี่แล้วก็ หมวกคู่ใจของพี่นะครับ ก็จะเป็นหมวกใบนี้ ที่พี่ถ่ายทุกคลิปว่าพี่จะเป็นใบนี้ ตอนแรกจะเป็นใบสีแดงถ้าคนติดตามตั้งแต่แรกนะ อันนี้จะเป็นใบใหม่เนี่ยประมาณนี้ เป็นของเด็กเคนนะครับ ก็ใช้ดีใช้ดีเหมือนกัน เขาก็ไม่ได้สปอนเซอร์ก็จ่ายก็ได้นะ <laughs> เดี๋ยวจะโปรโมทให้ เนี่ยก็สวยมากเลยทรงมันสวยนะ แล้วก็จะมี ของคู่ใจเราก็คือ GoPro แล้วก็เป็นพวกสายไม้อะไรที่ เวลาต้องถ่าย vlog กันนะก็จะของอุปกรณ์ประมาณนี้
Okay.
ทุกคนครับวันนี้ก็มีนินจา 400 มาคันหนึ่งนะครับ ก็เป็นเพื่อนผมเองนะก็คือแบบเด็กข้างไข่ <laughs> เด็กข้างไข่อะทุกคนชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อบีมครับ
ชื่อบีมวันนี้เราก็จะไปกับZ800กับ รถอะไรเขาเรียกว่ารถอะไรคุณ
นินจา400
นินจา 400 เดี๋ยวไปรับชมที่ในกล้องกันเลยดีกว่า ก็ยังไงก็กดไลค์ให้กันด้วยนะ
A few moments later.
ไปครับเดี๋ยวเราก็จะไปโรงเรียนกันละ ไปสอบโอเน็ตกันไป เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่สี่แยกไฟแดง <laughs> จะ8 โมงละ ก็ถือว่ากำลังโอเคไม่สายมาก เฮ้ยอย่างเท่อะ หมวกอะไรวะ หมวกรุ่นเดียวกันปะ เดเคน ไฟเขียวแล้ว พิจิตรมันเงียบเหงาไง แม่ นานๆทีจะมีเพื่อนขับจริงๆนะ นะครับ จอดข้างๆเป็นเพื่อน เติมเท่าไหร่บีม
ฮะ
เติมเท่าไหร่
100
อ๋อ
ปิดเทอมรายได้มัน
君の虜になってしまえばきっと。
ยังไม่ได้ซื้อ โอ้ทุกคน <laughs> ทุกคนคิดเหมือนผมไว้ปีหนึ่ง แล้วเดี๋ยวก็ไปเลย สอบกันต่อ <laughs> อย่างเท่ เท่จัด เออ <laughs> นึกว่าตามไม่ทันซะละ ขี่เวลาเงี้ยเราต้องรอเพื่อนด้วยเวลาไปทริปก็ได้ ไม่ใช่แบบขี่ทิ้งเป็นทุ่ง ไปเราถึงโรงเรียนแล้วอ่ะทุกคน โอ้โห ไอ้ท้อนี่หว่า โอ้โหฝุ่นดินกบเลย จอดตรงนี้แหละ นี่ครับทุกคนเดี๋ยวไปสอบกันต่อ โอเคครับตอนนี้ก็ได้สอบเสร็จคาบแรกแล้วก็เราจะไปหาอะไรกินเหมือนเดิม ไปเพื่อนเหมือนเดิมเลยเราอะคนเดิมเลย
ไม่ตายนะ
เออไปขึ้นมา เอ้ยนี่มันแก๊งอะไรกันเนี่ย แก๊งอะไรกันวะ R3 กับ Ninja 400เนี่ยวะเอาขึ้นมาสิเพื่อน ไปเดี๋ยวเราก็ไปหาอะไรกินกัน ไปกับเดอะแก๊งกระโปก R3 กับ Ninja 400 กับ Z800 ของเรา <laughs>
น้ำจีนคันใหญ่
เออ มาเดี๋ยวเราก็ไปหาอะไรกินดีกว่า หิวข้าวแล้วครับ วันนี้ไม่เขินแล้ว เพราะวันนั้นเขินมาแล้ว แกล้งเพื่อน <laughs> กินก๋วยเตี๋ยวชาละวันใช่ปะ
เออแต่ละวัน
โอ้สาว แล้ววันพรุ่งนี้ก็จะเป็นประฉิมนะครับก็คือวันจบม.6 ของพี่ม.6 นะครับ ก็ FC หลายๆคนเลยนะครับทุกคนทุกต้องผมเดี๋ยวผมจะเรียงเลยทุกโรงเรียนในพิจิตรนะครับที่รู้จักผมหรือว่าจังหวัดไหนก็ได้ อย่างที่ผมรู้จักก็จะเป็นโรงเรียนผม
Okay.
เป็นม.ต้นโรงเรียนปากทางม.ปลายปากทางสะหลวงเทคนิคทุกคนผมจะบอกว่า ตอนเย็นน่ะ ตอนเย็นวันพรุ่งนี้วันที่30มีนาคมเนี่ยที่ผมจะลงคลิปไปเนี่ยก็คือวันพรุ่งนี้ก็มาประชิมถ่ายรูปได้ตอนเย็นนะเดี๋ยวผมจะรออยู่ที่ประตู 3โรงเรียนพอ มาถ่ายรูปกัน แล้วจะจอดไหนอ่ะ จอดนี่เหรอ เฮ้ยรีบไปสั่งไป ขออยากกินก๋วยเตี๋ยวก่อน